งานสมโพธและนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเมืองกุสินาราประเทศอินเดียด้วยการจำลองขบวนอัญเชิญพระพุทธสรีระหลังพุทธปรินิพานที่สาลวะวนโนทยานไปยังมกุฏพันธนะเจดีสถานที่ถวายพระเพลิงเพื่อชาวพุทธทั่วโลกได้เจริญพุทธานุสติรำลึกถึงการสูญสิ้นไปของพุทธสรีระเหลือไว้แต่พระธรรมวิในที่เป็นศาสดาแทนพระองค์ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่มีชาติกำเนิดเป็นมนุษย์พระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นประจักษ์ยพยานของพระมหาบุรุษที่ส่งคนพบความจริงอันรู้แจ้งในวิธีการดับวัตทุกและส่งบอกคนทางนี้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษยชาติจากการที่ขันอยนายตนะธาตุของพระองค์เนี่ยหรือของพระหานตาสาวกนั้ท่านนิพพานก็คือดับโดยไม่มีส่วนเหลือท่านพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เมื่อมีพระธาตุเป็นสักขีพยานเพื่อจะทําให้เราท่านทั้งหลายเกิดความเชื่อมัน่นเมื่อเกิดความเชื่อมั่นแล้วเราจะได้ตั้งมั่นในการที่จะฟังธรรมจากพระพุทธเจา้าหรือคําสอนเมื่อเราศึกษาคําสอนฟังพระธรรมคําคสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะได้ปฏิบัติตามเขาเรียกประพฤติธรรมตามสมควรแก่ธรรมหรือประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตละธรรมก็เริ่มตั้งแต่สารณาคมศีลส,สมถะวิปาาัสนาญาณ เพื่อจะรู้ถึงอริยมรรคอริยผลและเข้าสู่พระนิพพานตามองค์ของพระพุทธเจ้านั่นเองในคำพีพุทธศาสนากล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุมีสันฐานลักษณะดุจมลิตูมแก้วมุกดาและผงอุไรทั้งมีพันสองประเภทได้แก่นวิปกินหาธาตุคือส่วนที่ไม่แตกกระจายและวิปปกินหาธาตุคือส่วนแตกกระจายเล็กที่สุดเท่า,มาเมล็ดพันธุ์ผักกาด และยังมีพระบรมสารีริกธาตุลักษณะกระดูกมนุษย์ในพิพิธภัณฑ์ทัสถานแห่งชาติอินเดียอันเป็นสักขีพยานในพุทธประสงค์ที่ส่งอธิษฐานไว้ก่อนดับขันธปรินิพานเพื่อให้าศาสนาของพระองค์แพร่หลายผู้ที่เกิดมาภายหลังไม่ทันเห็นพระองค์เมื่อย,ยังทรงพระชนอยู่จะได้กระทําการสการะบูชาเพื่อเป็นกุศลแก่ตนเองการเสด็จครั้งนี้เป็นพระราชประสงค์ที่ต้องการมาโปรดนะครับพวกเราลูกหลาน คนไทยนะครับให้ว่าอย่าลืมนะว่ารากเหง้าของเราทุกคนเกิดมาแล้วศูนย์เพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นยิ่งที่จะต้องเคารพในความดีงามแล้วก็มีความเคารพในหลักธรรมะนะครับอันนั้นก็คือเป้าหมายที่ท่านได้วางพุทธปณิธานเอาไว้การเกิดเป็นมนุษย์ยากยากมากเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วทําชีวิตของเราให้มีความสุขให้มีคุณค่าและยกระดับจิตใจของเราขึ้นสูงเรียกได้ว่าอริญบุคคลชั้นต้นให้ได้